ดูนะโดนไปใหญ่เลย นะฮะแต่ลอกก็ยังคงนะ
มีไม่มียังไม่ปิดเบรกนะปิดเบรก
อ๋อเป็นไงเป็นไง สวัสดีครับนี่ครับวันนี้เราก็อยู่กับแจ็คนะครับเจเจนะฮะวันนี้มาร่วมทดสอบ RF1 นะครับกับคัน Roj Fishing นะก็อยู่ที่นะฮะบ่อตกปลา เจเจนะครับเจเจนครนะฮะนี่โหทำร้านใหม่สวยเลยวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมมีคนนะเขาหยุดนะ นะ อ่ะลอกคันสาย นะคนนี้เอาสายพีหนึ่งมา ปะทะปลาที่เจเจนะไม่รู้จะได้ตัวใหญ่ขนาดไหน Vibration เนาะ อาวันก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะ นะ โอ้โหนี่แค่โยนโยนนะ ปิดตุ๊บปิดตับปิดตุ๊บปิดตับ Vibration สีทองก็ได้ผล รู้สึกว่า ปลาจะไม่ได้ออกเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเบรก นี่เบรกก็ไม่ได้เยอะนะเนี่ยเท่าที่ดู เบรกก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ปลาไซส์น่าจะ สองโล หรือเปล่า นะครับ แต่ว่าคลิปเสียงปลาไม่ได้ออกเลยนะ เบรกเยอะไหม ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่สุดยังไม่ปิด
ไม่ปิดนะ อัดชิวๆนะครับ กับสายเบอร์หนึ่ง สายหน้าฟูโอคาร์บอนนาโรดโอ้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ไม่เท่าไหร่สายนี้เราคันเบ็ดเรายกได้เลย อันนี้รับแขกรับแขกก่อนไง นะโหนี่โฉบเข้า ข้างข้างข้างนะแก้มนะ อย่างนี้ยกไม่ได้อันตรายเดี๋ยวตัวเบ็ดมันดีดใส่หน้าคนตก ต้องหนีบขึ้น น้องท้องกินไม่เต็มปาก แต่แรงดีนะ โอ้ดูในปลาสายแค่นี้ดึงคันลงนี้เลยอ่ะ โอ้ โอ้ก็ไม่ไม่เล็กกันนะ สองโล
ประมาณสองโลครึ่ง
ต้องมีสองโลครึ่ง เออทีแรกดูว่ามันเล็กเว้ย นี่นะการถือกระเบ็ดที่ถูกต้องนะครับ เวลาปลาเข้ามาต้องถืออย่างนี้นะฮะ ไม่งั้นหักนะครับ โธ่ ไม่เล็ก
โลครึ่งได้
โอ้โหง้างเบ็ดไม่ง้างด้วย
โฉกนี่โฉก
นะ Vibration กระดี่นาโน่นี่แหละนะฮะตัวละร้อยยี่สิบบาท อาร์ วัน เดี๋ยวใช้ gripper ยกดูว่ากี่กิโลฮะ
มันพังมือ
นะฮะ ไม่ต้องยกก็ดูนะสองโลครึ่งต้องมี
สองโลครึ่งครับ
นะฮะกับ
ช่างบ่อย
RF1 แบบก็ยังไม่ ทำอะไรลอกของเราได้นะฮะกับสาย พี อี หนึ่งก็ยังเอาอยู่แบบสบายๆสองโลกว่าอ่ะปล่อยเดี๋ยวดูตัวต่อไป โดด โอ้โหมันโดดโคตรสูงเลย โอ้โหโดดเดี๋ยวปลาโลมา โดดอยู่ดูดูผู้ใหญ่เนี่ย เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหเอาละเว้ยได้งานแล้วเฮ้ย นี่ฮะคันแปดสิบเจ็ดนะฮะ Roj Fishing ไทที กับปลาไม่ต่ำกว่าสี่โลแน่นอน งงงงี้คันเบ็ดงงงี้ สี่โลห้าโลต้องมีครับดูนะโดดไปใหญ่เลย นะฮะแต่ลอกก็ยังคงนะ
มีไม่มียังไม่ปิดเบรกนะปิดเบรก
อ๋อเป็นไงเป็นไง โอ้แต่ปลานี่ก็ ไม่ได้ออกเหมือนกันนะขนาดไซส์นี้นะ มันจะมุดมามาหาแต่ตออย่างเดียวนะเพื่อน นี่ครับโอ้โห ขาเก่าด้วยเนี่ย
เก่าเก่า
เหลืองเลยอะ เต็มปากเลยครับ อมมิดของจริงครับ ลอกเราก็เอาอยู่ นะโอ้โหไม่กินปลาบ้าง กินปลาบ้างกันเถอะโอ้โหกิโล โอ้โห ใหญ่ใหญ่นี่ดูเทียบบางคนอ่ะมุมนี้มุมนี้มุมนี้ เหนื่อย ถึงก็หอบถึงก็หอบนี่แต่เราไม่เป็นไรจ้า อ่ะปล่อยไปครับสี่โลบวกบวกครับ สายนี้ครับ เดี๋ยวปลดเดี๋ยวปลาบ้างอ่ะปลาบ้างนี่ปลาบ้างคันเทพ โอ้โหคิดดูในปลาที่กินเหยื่อตัวขนาดนี้ <laughs> มันจะตัวขนาดไหน โอ้โหนี่ขอบคุณนะจ๊ะครับสามตัวผ่านไป อาหลุดไปแล้วครับ
เบ็ดเบ็ดง้าง
ผมเป็นง้างเลยอ่ะแสดงว่าตัวใหญ่ โอ้ กิโลนะ เป็นไงบ้างพระเอกสามตัววันนี้แต่แต่ไม่ได้ถ่ายตัวหนึ่งตัวเล็ก
ดีครับ
เท่ากับ
ถือว่าเป็นรอก
ได้ตัวได้ตัวเมื่อกี้ก็พอแล้วนะ
ถือว่าเป็นรอกที่เบรกหนักดีครับแล้วก็ตีลื่นดี
ก็ นะนี่
กับราคา
ผมไม่ได้ตกแล้ววันนี้นะแจ็คตกคนเดียว นะผมมาเป็นกองเชียร์กับช่างภาพนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ RF1 นะครับ แล้วก็เรานะครับสองคนนะ กับบอเจเจนครนะฝากไว้ด้วยนะบอตกปลาเจเจปลาไซส์อย่างที่เห็นนะใหญ่ๆเลยสนุกสนุก นะครับกับ RF1 ไปก่อนวันนี้แวะมา test แป๊บเดียวเองนะ <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงแวะมาจากร้านนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิดร้านขายของต่อไปแล้วครับสวัสดีครับ